ไทยจี
ไทย จีแอลจะ react ได้ยัง
แอล จะ react ได้ยัง
Official Pilot รับรักออกแบบอันที่สองค่ะ
เครื่องอาจจะสลวนนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ react นาน
ใช่ก็คือเหมือนแบบเกือบเดือนเลยเนาะที่เอาช่วงนี้ไม่ได้มีซีรีส์อะไร
ใช่
on ก็ยังไม่ได้มีมาทำให้ดูนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเริ่มละ
ใช่จ้ะ
เริ่มที่จะมีซีรีส์เตรียม
ต่อต่อกันมาละ
ถูกแล้วก็มี pilot เดี๋ยวปล่อยมาเยอะมากก็เลยอ่ะกลับมาทำให้ทุกคนดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรับรักออกแบบ
อืม อืม จ้ะ
Official Pilot สอง ซึ่งจะยาวกว่าคราวที่แล้วแบบห้าเท่า
ห้าเท่าเป็นแบบสิบนาที
ไม่ <laughs> สิบนาทีกว่า
โอ้ สิบนาทีกว่า
ใช่สิบนาทีกว่าสำหรับอ่าตัวนี้อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะ
อันนี้ pilot สองหรือว่า อี พี ศูนย์
อืมอยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายอยู่ไม่กลับจากอ่าเขาเรียกอะไรนะไปไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกันเออ
ญี่ปุ่น อ่า
อ่ะก็เดี๋ยวไปดู pilot สองกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้โหแค่ครึ่งนี้ก็สวยละ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าหน้าตาดี
อืมอุ้ย detail เขาเยอะนะเนี่ย
ที่เขาเรียกว่าตัดมงปะ
อืมอืม
อืม
ทุกอย่างก้าว
ลิน
อุ๊ยโอ้ยเนาะอืมไม่ตรงไม่ตัดแล้ว
อันนี้น่าสนใจกว่า
นี่แหละ ริน เด็กผู้หญิงที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป
เออเพราะคราวที่แล้วมันไม่ได้มีแบบมุมของฝั่งนี้เลยปะ
อืม
พี่คิดว่าเราอยากมาทำงานบริษัทพี่
คือที่มาวันนี้เนี่ยพอเปิดติดขอร้อง เกรงใจมันก็เลยมา ยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าอยากทำงานด้วย
อ่ะ
แต่ตั้งแต่เห็นหน้าก็เลยเริ่มอยากทำงานด้วย ออกกวนออกกวนอุ๊ยแต่เขาใส่ใจหมดเลยนะแบบ background หรือแบบสถานที่อะไรเงี้ยดูเป็นอุ้ยเป็นคน perfectionist หรอแบบ
สุดโต่ง
บริษัทเรามีโปรเจกต์หนึ่งอยากได้คนมาทำ มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาก การที่จะรับใครหรือคุยกับใครก็ไม่ใช่เรื่องง่าย น้องนี่เก่งขนาดที่ทุกคนเรียกว่าอาจารย์ลีเลยเหรอ
แล้วเขา protect ตัวเองเลยนะเนี่ยนั่งเนี่ยอืม
พี่ดูแล้ว
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ
จันรินจันริน
คือก็ไม่อยากเป็นอาจารย์ใครหรือไปสอนใครด้วย แต่ก็แค่ช่วยเพื่อนให้เรียนจบได้ทั้งคณะ แค่นั้นเอง
โอ้โห
ที่เรียกมาคุยวันนี้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ จะได้กลับ
อืม
อ๋อแล้วก็ ไม่น่ามีโปรเจกต์ไหนที่ยากเกินไปหรือทำไม่ได้ ถ้าจะทำพี่รับข้อเสนอไม่ไหวหรอก
โอ้
โอ้โห ติดมั่น <laughs> หรือว่ามั่นใจทั้งคู่เลย
อืม ก็แบบน่าจะเก่งกับเก่งอ่ะ
อืม feel แบบเสือสองตัว
เออ
รูปนี้ของใครอะ
อ่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่าเชื่อมโยงอะไรใด
ใครเป็นคนวาด
ใจสั่นเลยปะ
พี่เอง
ๆอ่า
เคยเห็นเหรอ
หรือว่าเป็นรูปที่แบบทำให้อยากจะมาเป็น
ลินเปลี่ยนใจละลินจะรับงานนี้
อ่า
อ่าใช่แน่
โปรเจกต์ที่พวกเราต้องเอาชนะให้ได้ก็คือ
Love make อะไรอะ
การออกแบบบ้านในคอน เซปต์
Love make a home
อ๋อ
Love Makes a Home
อ่า
Love makes a home นั่นคือไงอะพี่ แบบใช้ความรักสร้างบ้านอย่างเงี้ยเหรอ โคตรเชยอะ
นั่งก็รู้แล้วแบบ
ก็พวกเรือนหอไง
เนี่ย
แล้วพี่เคยแต่งงานหรือมีแฟนปะ
<coughs> ทำจนตัวปะนี่
ไม่เคย แล้วก็ไม่คิดจะมีด้วย
จริงเหรอ
ไม่เคยแต่งงาน ไม่มีแฟน มันแปลกตรงไหนหรอ
อืม
แปลก
อืม
ปล่อยคนสวยๆแบบพี่โสดถึงทุกวันนี้ ถ้าเป็นหนู
ในห้องไม่มีใครแล้วใช่ไหม
หนูไม่ปล่อยพี่โสดแน่
มีนะ <laughs> ประเด็นคือมีนะ
<laughs> ทุกคนเนาะ หรือว่าถ้าตัดไปทุกคนแบบ
ก็คือเรา
มันไหน
เลิกนอกเรื่องได้แหละ
เงียบกริบเลยอะ
สรุป มีไอเดียอะไรไหม
พี่อยากจะชนะโปรเจกต์นี้จริงๆใช่ปะงั้นก่อนออกแบบ เราก็ต้องเข้าใจทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนั้น
เหมือนเป็นตัวขยายจากตัวก่อนเนาะที่แบบ
ใช่ใช่ เหมือนเป็นฟูไหมฟูแล้วก็ตัวก่อนก็คือ
detail อะเออ
ขัดมาสั้น
อืม
ไม่มีสถาปนิกคนไหนเขาทำแบบนั้นกันหรอกนะ
ก็เพราะไม่มีใครเขาทำกันไงพี่เราถึงต้องทำ
อืมไม่งั้นจะได้เป็นจานลินเหรอ
เราก็ต้องทดลองอยู่บ้านหลังนั้นดู
ๆเออ
ลองใช้ชีวิตคู่กัน จะได้ออกแบบ
มัน
อืม
ถูก
คือการแบบว่าก้าวจากกรอบอะไรเงี้ยไหมกับคนที่แบบตามเชฟ
อืม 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 ว้าย แต่ฉันรู้แบบเดียวได้เลย มันจะหนาวนี่คะ แต่มันจะร้อน เครื่องปั่นไฟ
อ๋อนี่คือไม่เป็นไม่เป็นการต้มน้ำหรอเป็นเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
ว้า
โอ้
ยถูกสวยมาก
เรื่องจริงหรือฝัน มันฟุ้งๆอะไรไม่มั่นใจ
อืมอุ้ย
อู้
อ๋ออันนี้ส่วนขยาย ยังมีคนอื่นอยู่นะไม่ได้มีสองคน
ตอนนี้แกมีแฟนปะ
อันนี้คนเก่าของลินเหรอ ฮะอ่ะฮะ
ไม่มี
หรือว่าคิดกับลินเกินเพื่อน
ไม่แต่ลินเป็นหัวหน้าป่ะ
ว่าแต่แกเหอะ
อ๋อ
อ๋อลินคือนี่อ๋อ sorry
แกชอบพี่ออกแบบปะ
คนที่แบบทำให้แบบช่วยให้เขาจบด้วยอะไรอย่างเงี้ยป่ะก็เลยอาจประทับใจ
น่าจะเป็นเพื่อนที่ชวนมาทำงาน
อ่า
ด้วยกันคิดว่านะ
เอาละโอ
อยู่ทีมเดียวกันอุ้ยน่ารักน่ารัก
้ยผู้หญิง ผู้หญิงเยอะไปหมด แต่ชุดนั้นนั่น
หรอ อ่า
อุ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ย
โอ้โหเอาตาเล่นหมดเลยอ่ะ
คุณเคยรักใครสักคนตั้งแต่แรกเห็นไหม
ฮะ
ชื่อออกแบบค่ะ
พี่ชื่อไมค์
หุ้นส่วนบริษัท MySpace คู่แข่งเรา
คู่แข่งเรื่องอะไร
จำพี่ไม่ได้หรือไม่อยากจำ
อุ๊ย
พี่ไปทำอะไรไว้จ๊ะ
เขาคือรักแรกของพี่ใช่ปะ
โอ้
Love at first sight
ชอบคนสวยนี่
<laughs>
เราลืมเขาได้ยัง
สวยด้วยแซ่บด้วยล่ะ
อืม ระหว่าง
แล้วเรามาซะ อุ๊ย
พี่ต้องลองคบคนใหม่ จะลืมคนเก่า
ลินแกหาช่องอ่ะ
เออพี่ต้องลองคบหนูก็พูดไปเลย อื
<laughs>
ม
ฉันเอียงหัวทำไม
เอียงเต่า
<laughs> เอียงทำไม เอากลับมา
องศา องศา
อ้า
อืมความพึงพอใจสอง
ว
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
ฝ่าย อ๋อ
แต่ก็ต้องไปแล้วแหละ คนอื่นมาเห็นแล้วจะแย่เอา
อ๋อ อันนี้คือน้องคนเมื่อกี้
คนที่เป็นเพื่อนอ๋ออ้าวเขาก็มีของเขา
เออ
ทำไมแบบคนอื่นมาเห็นแล้วต้องเป็นอะไรห้ามคบ หรืออยู่คนละบริษัท
น่ารักจัง อื
แต่ก็
ม
ประจบประเจ้ออยู่แล้วลูก <laughs> เรียกว่ากลางลานไปเลย
เออ <laughs> นิดนึง บริษัทนี้เขาชอบแบบ
<laughs> ถ้าถ่ายมุมเนี้ย
นั่นไง
แสดงว่า
วี
โอ้โ
โอ้โห
งานนี้พี่ต้องการชนะเท่านั้น
ห
วีเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อ้าวบริษัทคู่แข่งจริงด้วย
เออใช่ไหม อุ้ยเราจะใช้
พี่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ขโมยก็ยังเป็นขโมย
อุ้ย
พี่ทำแบบนี้กับหนูทำไม พี่ก็รู้ ว่าแบบนี้มันสำคัญกับหนูมากขนาดไหน มันคือชีวิตหนูเลยนะพี่ไม้
อืม
อืม
แพ้แล้วผ่านเหมือนเดิมเลยนะออกแบบ
เอ้า
อ๋ออันนั้นคือแบบ flashback
เมื่อไหร่พี่จะออกไปจากชีวิตหนูสักที
ออกแบบเองไม่ใช่หรอ ที่เอาตัวเองมาใกล้พี่อะ
จะไปไหมเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
หรือจริงๆออกแบบไม่ได้อยากแค่เอาชนะพี่อย่างเดียว
โปรเจกต์หน้าหนูจะเอาชนะพี่ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม
ออกแบบก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าวงการนี้มันก็โหดแบบนี้แหละ
พี่จะไม่บอกความจริงเขาจริงเหรอ
โอ
น้องหน้าคุ้น
ยพี่จะไม่บอกความจริงเขาจริงเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
นี่มันละครช่องเจ็ดเนี่ยไม่ <laughs> ช่วงจังหวะเนี่ยแล้วเอาอะไรมาให้คะ
รักแรก
อ๋อ
วันแรกที่หนูรักพี่รักแรกของหนู
อ้าว
อ้าว
หนูชอบมองเวลาแสงและเงามันเกิดขึ้นอะ
แสงและเงามันต้องอาศัยจังหวะและเวลานะ
อุ๊ยมีความ
มองแต่ไหลฝั่งเนี้ยค่ะพี่
แล้วถ้าเราพลาดจังหวะและเวลานั้นมันตลอดล่ะ เรายังจะได้เห็นไหม
พี่เลยไปมองไหลเลยคนนี้
เราเป็นนักออกแบบ
<laughs> ปะโถ
แล้วก็ออกแบบให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนึงก็ได้นี่
อุตส่าห์
จริงไหมคุณสถาปนิก
อุตส่าห์แบบฟังสัญญงสัญญาเลย
เรื่องแสงเรื่องเงาไงจังห่วะเวลาที่เหมาะสมเหมือนกับเราสองคนอะไรเงี้ย
อา อืม อ่าที่อยู่บนไหล่
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ก็เห็นไหล่ฉัน
อ่ะสิบนาทีแล้วเหรอ
อ้าวเวลเคิร์ฟเวลเคิร์ฟสวัสดีอ๋อน้องที่เล่นในยังเอยใช่ไหมที่เป็นเพื่อนของที่คิดไม่ซื่อของเจ้าเบคอะเอ้ยไม่ใช่ของเจ้าเบคของ
ยูเรนัส ใช่ที่ ของอ
ลินืลินเหมือนกันเลย
ม ในยูเรนัสเอออ่ะอ่ะ
ใช่เออใช่แล้วจำได้จำได้น้องเฟรนปะ
ใช่คนที่ร้องเพลงปะที่ร้องเพอๆอ่ะ
อื
อืม
มหน้าคุ้น
เหมือนน่าจะเป็นเด็กของเวลเคิร์ฟนี่แหละอ่าก็มาเป็นคู่รองของคู่นี้ก็อ่ะก็คือเขาเหมือนแบบขยายเส้นเรื่องของทางพี่ไมค์ที่เป็นรุ่นพี่
อ่า แต่พี่ไม่ค่อยมายเลยนะคะ
ถูกดูแบบมีอดีตน่าจะเป็นอ่าอะไรนะการขโมยผลงานปะ
เออ อาจจะแบบว่า feel เลือกระหว่างความรักกับความทะเยอทะยานในหน้าที่การงานแล้วเขาเลือกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเท่ากับว่ามีมีตัวหลักก็คือออกแบบกับลินแล้วก็ลินมีเพื่อน
อือหือ อืม
ใช่ไหมเออซึ่งซึ่งเพื่อนเนี่ยทำงานอยู่กับออกแบบ
อยู่แล้ว
อ่าแต่ว่ารักกับคนที่ทำงานกับพี่ไมค์
ถูก
พันพัวมัวตัวเก่งกันนะเนี่ย
มันน่าจะเป็น feel แบบว่าอ่ะโอเคบริษัทของออกแบบเนี่ยกำลังจะแข่ง
อืม
something แล้วก็ไปชวนแล้วก็ได้รู้จักลินผ่านเพื่อนคนเนี้ย
อ่า อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
น้องติ๊ดอะไร something นะแล้วก็เหมือนแบบเออแนะนำมาว่าเออ
อ่า ว่าเนี่ยจารินถ้าอยากเออ
เออคนเดียวจันลินทำให้เพื่อนเรียนจบทั้งคณะเลยอ่ะก็มาคุย
อ่าถ้าอยากจะแบบ ชนะโปรเจกต์เนี่ยต้องอยากได้ก็ต้องอยากได้คนเก่งๆเข้ามาร่วมงาน
ถูกแต่ทีนี้พอจังหวะไอ้สัมภาษณ์งานมันมีความไว้เชิงทั้งคู่ไงแบบคนหนึงก็เจ้าของบริษัทอีกคนหนึงก็แบบ
อืม เก่งทั้งคู่แหละ
ตัวตึงอ่ะแต่ว่าที่ตอนแรกไอ้น้องลินก็เหมือนยังไม่สนใจปะ
อืม อ่าใช่
จนมาเจอรูป
ก็คือแค่มาเพราะว่าเพื่อนขอ
อืม
เออว่าจริงๆอ่ะคือมาเพื่อแบบจะได้บอกปฏิเสธจบๆไป
อ่า
อ่ะจนมาเจอลูก association ก็เกิดขึ้นคือความเชื่อมโยงบางอย่างที่แบบ ใครวาดรูปแบบพี่
เออหรือว่ารูปนี้ทำให้เธอมาเป็นสถาปนิกหรือเปล่าทำให้เธอมาเรียนแบบนี้หรือเปล่า
เออ เพราะส่วนใหญ่ใดๆเนี่ยสิ่งที่กระทบกับจิตใจของคนเราอ่ะมันจะอาจจะมีอะไรในวัยเด็กเพราะนี่เขาก็ย้อนไปวัยเด็กเขาแล้วเขายังไม่ได้เล่าฝั่งลินด้วยนะว่าแบบวัยเด็ก
อืม อืม ถูกถูก
เขาอาจจะมีอะไรที่เป็น inspiration เขาหรือกระทบกับจิตใจเขาแล้วจนเขามาเป็นสถาปนิกที่เก่งขนาดนี้เป็นตัวตึงของรุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ
อือหือ อ่าฮะ คือไม่แน่ว่าระหว่างที่ออกแบบมีความสัมพันธ์กับมายอยู่ตอนนั้นนะ
เออ
ตัวของรินก็อาจจะได้แรงบันดาลใจจากผลงานของออกแบบก็ได้เออ
ภาพวาด เออแล้วก็มาเป็นเขาทุกวันนี้
อืมเสร็จแล้วปุ๊บก็มีตัวละครของเพื่อน
จะ เออ
ซึ่งเหมือนก็รักกันกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ก็รักกันอยู่ซึ่งเหมือนเขาก็รู้ด้วยนะว่าคนคนนี้เป็นคนของบริษัทคู่แข่งเพราะว่าบอกว่าเออเดี๋ยวมีคนมาเห็นอะไรเงี้ยปะ
อีกบริษัทหนึ่งเออ ใช่เรารักกันไม่ได้แต่เราจูบกันฉ่ำเลยจ้าเราแบบ
อืมแล้วก็ก็แล้วฝั่งคุณไม้ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทคู่แข่งเนี่ย
อืม
ก็เหมือนส่งเด็กคนนั้นไป
มีความมีความใช้มุกเก่าปะ
เออแต่เปลี่ยนคน
ที่เคยใช้เออเพราะว่าเออตัวของเพื่อนเขาก็น่าจะแบบมีเขาเรียกอะไรรู้ลึกรู้อะไรในในบริษัทของตัวของออกแบบเยอะใช่ไหมมันก็สามารถที่จะล้วงความลับหรืออะไรใดๆได้เพราะเขาพูดถึงเรื่องของแบบอีกแล้วอะว่าแบบนี้พี่เคยขโมยไปอะไรเงี้ยพี่นิสัยเหมือนเดิมเลยนะไม่เปลี่ยนเลย
อือหือ อ่าฮะ เออใช้ ใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละขี้โกงอ่ะ
ใช้ความอาจจะแบบใช้ความไว้ใจใช้ความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ไปในทางที่ไม่ดีหรือว่าจริงๆแล้วพี่ว่าตัวพี่มายมีความซับซ้อนจากจากบุคลิกต่างๆที่เราเห็นเขาอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องทำเพราะอะไรหรือเปล่ามันต้องมี background ข้างหลังเนอะว่าตัวละครของมายทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้มีการถูกกดดันจากครอบครัวบริษัทหรืออะไรหรือเปล่าทำให้เขาจะต้องแบบถ้าเขาไม่เลือกตรงนี้เขาก็จะไม่ได้ไปต่อในเรื่องนี้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผิดอยู่ดีอะในการถ้าขโมยอะไรเงี้ย
อ่ะ อืม อืม อ่าฮะ อ่า ใช่ใช่ แล้วก็มันจะมีประโยคที่เหมือนคนน้องเขาพูดว่าแบบพี่จะไม่บอกความจริงเขาจริงเหรอ อ่า
<laughs>
ซึ่งแบบว่ามันก็อาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังที่ก็อย่างที่พี่บอก
ใช่ไหม เพราะว่าดูดูในตาเขาเขาก็มีความเศร้า มีความแบบแบบที่เวลาตอนที่เจออะแบบไม่อยากจำหรือแบบจำพี่ไม่ได้แล้วเหรอหรือไม่อยากจำเพราะจริงๆเหมือนเขาก็ยังจำได้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยยังแบบก็ยังคิดถึงอยู่นะ
อ่า อืม
แต่ว่าไม่สามารถจะพูดอะไรได้
อ่ะ
มันก็ทำให้ความเราไปต่อไม่ได้อะคุณพี่
ก็พี่ก็เบรกไว้ตรงนั้นเพราะว่าเขามี
เด็กใหม่เขาบอกว่าพี่ต้องลองคบคนใหม่
คนของใจ คนใหม่ ใช่คือเด็กมันสู้ไง
เออพี่เขาก็สู้นะเขาก็สู้กันนะ
คือ ก็สู้อยู่ทั้งคู่แหละเออมันก็มีความเสมอกันอ่ะหมายถึงว่าใน
เออ <chuckles> ความเสมอภาค
ในในในเรื่องของการทำงานก็จะมีความขัดแย้งกันเรื่องของนิสัยที่จะแบบว่าเออมีซึ่งมันก็เป็นความต่างที่ทำให้งานมันสามารถแบบ
อืม อืมอืมอืม เขาเล่าตั้งแต่แรกเลยเนาะความที่แบบตั้งแต่การนั่งการใช้ชีวิตการที่แบบไอ้เจ้าออกแบบมาปุ๊บเขาเขาดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบกระดาษชู่มาเช็ดถึงความเนียบละ
อ่ะ อืม เช็ดเออ detail
อ่าส่วนอีกคนอ่ะเวลานั่งเขาจะเลดาวไปข้างหลังแบบว่าเปิดเปิดจอยๆ
อ่ะ สบายสบาย
พี่ก็จะแบบนี่
เอ
เออมีความเอออย่างที่หนูบอก
อเป็นแบบ เจเชอร์แสดงถึงบุคลิก
เออของตัวละครแล้วมันอาจจะแบบมาเติมบางอย่างที่แบบอะอย่างบางคนอย่างบางบางคนที่มีอ่าบุคลิกที่ตึงไปอ่ะบางทีเวลาออกแบบมันอาจจะแข็ง
อือหือ อืม อ่า
ในความแบบ ดีทรงดีไซน์
เขาเรียกว่า shape เดิมๆอะไรเดิมๆอยู่ในกรอบ
เอ อ ใช่ส่วนอีกคนก็อาจจะดูแบบก็เก่งแต่ว่ามีความสบายๆกว่าในงานมันก็อาจจะดูทำให้ดูผ่อนคลาย relax
อารมณ์มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนอกกรอบอะไรอย่างงี้ปะ
เออใช่เพราะเขาพูดถึงเรื่องของแบบแสงการตกกระทบของแสงหรือการกระทบกระทั่งกระตกกระทบอะไรกัน
<laughs> อ่าฮะ
มันก็จะมีหลายอย่างเนาะที่สามารถจริงๆมาดึงสัญญาอะไรเงี้ยก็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 ได้นะหลายๆอย่างรวมถึงการที่เขาดู
อ่าฮะ
location ทุกอย่าง เอ่อตัวเรื่องคือถ้ามานั่งเจาะเป็นแบบลายซีนนี่แบบหู เราเห็นโลใช่
detail ใช่ไหม
location หรือว่าต้นไม้ต้นไม้ตอนแรกที่เขามาเจอกันอะพี่แอบเห็นว่ามันเป็นต้นไม้แห้งๆด้วยนะ
อ่า จริงเหรอ
ใช่เป็นแบบต้นไม้สีน้ำตาลแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะดูแบบเอ้ยยังไม่ได้เติบโตอะไรใดๆกันเป็นแบบเออ
เออ อ่ายังไม่ได้มีการรดน้ำพรวนดินให้มัน
เออมันก็ จุ๊บฉ่ำซะหน่อย <laughs> เออ
เอ อ โอ้ยแต่ชอบตัว pilot เต็มนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบขยายให้เราเห็น
อืม อืมอืมอืม
คือไม่ได้มีแค่อาชีพกับ
อืม
กับความสัมพันธ์แหละแล้วก็มีแบบเรื่องของความรักเรื่องของการเป็นคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ความสัมพันธ์อืม ความซับซ้อนในหลายๆด้าน
แล้วก็เรื่องของอะไรวงการการออกแบบที่จะแบบว่ามีการแข่งขันกันตลอดอย่างนี้
เออ ใช่แล้วก็ ใดๆเวลาอยู่ในห้องเราอย่าไปคุยกันแบบบทสนทนาเมื่อกี้ทุกคนจะไม่กล้าพูดอะไรเลย <laughs> แล้วนั่งแบบ <laughs> อะไรยังไงคะสองคนนี้เออ
เออ คือเราต้องตั้งใจฟังก่อนนะไม่สามารถที่จะแบบกล้าแซวอะไรเลย
ใช่ เออแล้วดูเขาตึงๆทั้งคู่ไงอีกคนนึงก็แบบจารินคนเก่งใช่ไหมอีกคนนึงก็พี่ออกแบบเราก็ได้แต่นั่งว่าเขาจะยังไงกันนะอะไรเงี้ย
เออ เออ เออโอ้ยแต่มันก็เป็นคนละ feel กับตอนแรกป่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนตอน pilot แรกอะมันเปิดมาก็คือเป็นฉากที่น้องก็จีบเลยว่าแบบ
เอ
ปล่อยให้คนแบบพี่โสดอะ
อ เออ
แปลกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมาว่า
มีการเล่า
ไม่ได้ว่าเออมาสนใจตั้งแต่แรกก็ไม่ได้บ้าคนสวยอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ไม่เหมือนเรา
เออเออใช่ใช่ใช่เออใช่ไม่เหมือนเรา <laughs> ถ้าเราไปปุ๊บเนี่ยสัมภาษณ์อะไรไม่รู้พี่หนูจะทำงาน
ก็แบบเดี๋ยวอย่างงี้ท่าไม่ได้อยู่งี้นะอยู่งี้มึงขอมองหน้าหน่อย
เออ อืม ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานละ
เออ
<laughs> เออก็ก็ไปในเรื่องของการออกเดทเลย
ก็เลยทำให้ตัวละครมีมิติมีมีแบบความซับซ้อนทางอารมณ์เออแล้วหนูก็คิดว่าการที่นิสัยของออกแบบอะมาในแนวทางของคนที่มีความซีเรียสอะความ strict อะมันน่าจะทำให้เขาไม่สามารถหลุดออกจากรักเก่าที่ผิดหวังได้ง่ายๆด้วยอะเหมือนแบบทำไมรักแรกที่ผ่านมานานตั้งแต่มัธยมอะ
<laughs> อืม อืม อื ม อืมก็ยังติดอยู่ในใจ
ทำไมยังติดอยู่ในใจเพราะว่ามันอาจจะคงเป็นเหมือนความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตเขาที่ทำให้เขาเหมือน
เออ
แบบเออก็ฉัน
แล้วว่า
คนที่ไม่ผิดพลาดแต่ว่าผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตอะมันจะไม่หลุดออกง่ายๆอะ
อืม เออจริงจริงจริงแล้วก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาอะเหมือนค่อนข้างที่จะปิดตัวเองเหมือนกันนะในการที่แบบจะเปิดรับใครแล้วแบบก็ไม่คิดจะมีตอนที่ตอนที่ไอ้เจ้าลินถามอย่างเงี้ยว่าแบบพี่สวยขนาดนี้ว่ามาได้ไงเออก็แบบทำไมเพราะอะไรแบบเพราะ
อืม อ่า ไม่มีแฟนเออ อืม
พี่ไมค์ค่ะเขาไม่ไมค์เลย
เออเพราะว่ารักแรกมันแยกยากเกิน
ใช่ <laughs> คิดอยู่ในหัวว่าออกที่นี่นะคะ <laughs> เออเออเป็นอะไรที่ก็รอรอติดตามเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แบบคู่เดียวมันไม่ได้เป็นคู่มันเป็นขี้มีห้าคนอะถ้าเอาจริงนักแสดงนำหลักอะใช่ไหมที่แบบ
<laughs> สีเหรอ อืม ใช่ อ่าอ่าถูกถูกถูกนักแสดงหลักห้าคน
ทุกคนที่แบบจะจะมีความสัมพันธ์อะไรแล้วมันจะส่งผลกระทบถึงเรื่องงานเพราะทุกคนอยู่ในหมวดหมู่เนี่ยไม่ได้มีใครอยู่นอกเหนือจากอาชีพนี้เลยนะ
อ่าอืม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 
วนเวียนวนเวียนอยู่ในนี้แล้วแบบทุกคนมีผลกระทบกับใจอีกคน
อืม
เรื่อยๆอะแบบ <coughs> ไม่ใช่เรื่อยๆเขาเรียกว่า
ทุกคนมีผลกระทบต่อใจของกันและกัน
ใช่ อย่างแบบเออเจ้าเอ้ยไอซีนที่แบบว่าจะเอากระดาษที่เขียนอะไรรักแรกครั้งแรกอะไรของเขามาให้
อ่าอ่าอ่า
ก็ไปเจอกับการที่เขาอยู่กับรักแรกของเขาอีก
อ่าหนูแอบคิดว่าสมุดเล่มนั้นอะมันคือสมุดที่
อืม ตั้งแต่อันแรกปั๊ม
ลินให้ออกแบบหรือว่าสมุดที่ออกแบบเคยเขียนให้ไมค์
อ๋ออุ้ยโหอะไรวะเน
เพราะว่าสไตล์การวาดลงสีมันคล้ายกันกับรูปที่เห็นครั้งแรกเอาไม่นี่ไม่รู้นะคือมันอาจจะเป็นสมุดที่ลินลินแบบว่าเคยมีให้ออกแบบก็ได้
ี่ย เออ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  อ่า
หรือว่าจะเป็นสมุดที่แบบไปเจอมาว่าออกแบบเคยแบบมีสิ่งนี้ให้ไมค์แล้วก็แบบ
ก็ได้ เออแล้วก็อยากให้เขาก้าวข้ามหรืออะไรก็ได้นะอยู่ที่ตัวละครที่ลินเขาจะตัดสินใจในการที่แบบเอาสมุดเล่มนั้นมาแล้วไม่รู้ด้วยว่าของใคร
อ่ะใช่ไหม เออ
ของฉันจ้ะ
อ่ะ <laughs> หมายถึง
<laughs> ฉัน
ออกแบบ
ฉันเออ ไม่คือพี่เองที่แบบจบจบซะเรื่องเนี้ย
<laughs> อ๋อ พี่เป็นพี่เป็นรักแรกของหนูพี่ทุกคนในเรื่องนี้เป็นรักแรกของหนู
เออ จะได้จบจบจะได้จบจบ
เอออุ้ยแต่ว่าเรื่องนี้เขาเป็นเหมือนจักรวาลเชื่อมโยงอยู่นะหมายถึงว่าอ่าตัว
ดันไปเจอซีนนั้น อืม
น้อง น้องก้าวเนี่ยน้องก้าวพี่ก้าวเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเล่นกับพี่บีมาพี่บีน้ำทิพย์
อืม อ่า
อ่าใน
อ๋อ
แล้วตัวพี่แยมคุณไมค์อ่ะแยมอ่ะเออ <laughs> เขาก่อนหน้านั้นเขาเคยเล่นบทว่าแอบชอบพี่บีมาเหมือนกัน
อืม อืม อ่าคือก็ยังเป็นจักรวาล
เออ มวนอ้าวแล้วก้าวก็เคยเล่นกับคริสหอวังลาแก้วใช่ปะก็คือจักรวาลแบบวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืม อ่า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  เออแต่ตอน
ถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นบีคิดเล่นด้วยกันเราก็ได้เห็นคนที่เคยเล่นกับบีคิดมาเล่นด้วยกัน <laughs> ทุกคน อนาคตก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ก็ได้ค่ะจะไม่รู้
<laughs> ให้แท็กบีคิดเจ็บเนาะ <laughs> จุกอ่ะ เออ
เออก็นั่นแหละ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกดีที่ได้เห็นเจนเก้ามาเล่นด้วยกัน
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบเขาใส่ใจในอาองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วก็มีการแบบเพิ่มตัวละครมาให้ทำให้เอ่อ
ทุกอย่างอืม
มันไม่แบนอะเรื่องมันไม่แบน
เออใช่ใช่ใช่ว่าทิศทางมันจะไปยังไงอะอย่างแบบ
อืม
<coughs> คู่รองใช่ไหมถ้าเกิดเขาตัดสินใจที่จะคบกันแล้วมันมันจะมีผลกระทบยังไงถ้าเกิดมาอยู่ฝั่งพี่มายอ่ะเขาก็ต้องเลือกตัดสินใจแบบที่พี่มายเคยตัดสินใจแล้วเขาต้องทิ้งคนรักเขานะ
อืม นะ ก็ใช่
มันจะวนลูปกงกรรมกงเกอีกแล้วนะคะเรื่องนี้
ดี
เออ
ดีเลิศเลิศรอดูนะคะสำหรับอ่ารับรักออกแบบตอนนี้ก็ถ่ายไปได้สักสักพักใหญ่ๆแหละแล้วก็
อืม ไปปลายปีไหมไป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 ปี
ไป ปลายปลายปีอ่าจะเร็วกว่านั้นหน่อยก็ไม่แน่แล้วก็เร็วๆนี้เราอาจจะได้มีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันก็ไม่แน่ใจว่าเอออาจจะแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าระหว่างเรากับซีรีส์เรื่องนี้โอ้
<laughs> เออ อ่า อืม โอ้
อ่ะก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อนะคะโอเคสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะอยากให้มาคอมเมนต์คุยกันอย่างเรื่องไอ้สมุดเรื่องนั้นเป็นของใครอะไรยังไงเออแล้วก็ฝากติดตามทาง
จ้ะ เออ
Well Club Studio นะคะสำหรับเราออกแบบแล้วก็ติดตามไทย จี แอล จะแม้ได้ยังได้ทุกช่องทางค่ะทุกคน
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
It's magic ฉันก็ไม่รู้
หลงรักเธออยู่
ไปคนละจังหวัดเลย
ไทย จี แอล จะแมสได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามไทย จี แอล จะแมสได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละห้าสิบบาทมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ